สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปรับเซตคาบูนะครับหรือว่าปรับไล่คาบูนะครับให้มันเร่งติดมือนะครับเหมือนรถคาบูเดิมเลยนะครับก็ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวคาบู Npro นะครับส่วน ใครอยากดูวิธีการติดตั้งคาบู Npro ก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะผมจะทิ้ง ข้างบนไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งภาพไว้ตรงนี้นะครับก็ใครอยากชมวิธีการติดตั้งคาบูก็เข้าไปดูข้างหลังตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าผมจะใต้ใต้คลิปก็มีนะครับอ่ะทีนี้ อ่าคาบู Npro ตัวนี้เนี่ย ตอนที่ผมติดตั้งคลิปที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้ปรับเซตอะไรเลยนะครับก็คาบูมาแบบไหน ก็จับใส่เลยนะครับก็ สังเกตว่ามันจะเร่งไม่ได้นะครับก็ เปลืองน้ำมันอีกด้วยนะครับถ้าเราฝืนใช้นะครับก็อันนี้ก็จะมาทำคลิป วิธีการปรับเซตคาบูนะครับก็ เราก็ต้องมีอะไรนมหนูอะไรนมหนูอากาศนมหนูหลักแบบนี้นะครับเข็มอะไรเนี่ยก็ต้องเตรียมให้ครบนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น คลิปให้ดูนะครับตอนที่ว่าเรา ไม่ได้ปรับเซตอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับว่าอาการเป็นแบบไหนนะครับ อ่า นี่นะครับก็เมื่อกี้ก็เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับว่าอาการมันเร่งนะครับไม่ได้นะครับเร่งก็วอดวูบนะครับก็อันนี้เนี่ยผมก็จะมาปรับเซตไล่คาบูให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็แล้วกันนะครับก็ มาเริ่มแกะกันเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับอ่ะ อ่า อ่ะอันนี้เนี่ยช่างหลายคน ไม่ยอมบอกนะครับกักนะครับข้อมูลนะครับอ่ะอันนี้ผมจะแบ่งปันข้อมูลให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่องของผมเนี่ย จะได้ทำเป็นนะครับอ่ะนี่นะครับ ผมจะถอดทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ถอดกระบูมาแล้วนะครับ แล้วก็เข็มด้วยนะครับชุดคันเร่งนะครับนี่นะครับ นี่นะ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะนี่ ครับ ก็เดี๋ยวไปหาผ้ารองแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็ ใช้ตั้งบนนี้ดีกว่านะครับอ่ะมาดูนะครับ นี่ อ่านี่นะครับมาดูนะครับอันนี้ น้ำมันยังมีอยู่เลยนะครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับน้ำมันยังมีอยู่นะครับก็ มาเริ่มแกะกันเลยอันนี้ผมเดี๋ยวก็เทน้ำมันใส่ถังน้ำมันก่อนนะครับ อ่า อ่ะ ทีนี้ มาดูกันเลยนะ เริ่มแกะกันเลยนะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะภาพมันย้อนแสงหรือเปล่านะ แล้วก็จะปรับให้ ให้เห็นก็แล้วกันนะ อ่าประมาณนี้นะอ่าน่าจะเห็นแล้วนะ อ่ะต่อถ้วยคาบูมานะครับนี่น้ำมันยังมีอยู่นะ อ่ะ มาดู ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูก็แล้วกันนะ อันนี้นมหนูเดิมนมหนูเดิมๆที่มากับคาบูเลยนะอ่ะมาดูนะ อ่ะนี่นะ ออกมาแล้วนะครับ แล้วมาดู นมหนูอากาศนะครับว่าตรงตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนี่นะครับ นี่นะครับ สี่สิบสองนะครับสี่สิบสอง น่าจะเห็นอยู่นะครับ อ่านี่นะครับชัดอยู่นะครับสี่สิบสอง ส่วนนมหนูน้ำมันเนี่ย มาดูนะครับว่าเบอร์เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับรูเบลเลอร์เลยนะครับก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้ ผม ผมจะใช้เบอร์ นี่นะครับอ่า ก็ลองดูนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ อ่ะ ก็ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูก็แล้วกันนะครับนี่นะครับของผมจะใช้เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนมหนูหลักนะครับก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับ อ่ะ ส่วนนมหนูนมหนูอากาศเนี่ย มันจะใช้เบอร์สามสิบสองนะครับนี่นะครับอ่ะ ก็จับใส่เข้าไปนะครับ อ่านี่ผมมาเปิดสูตรเลยนะครับก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นนะครับ เวลาเพื่อนๆกดแชร์นะครับก็จะได้เพื่อนๆคนอื่นที่ยังไม่รู้ก็จะได้รู้นะครับนี่วิธีการจูนประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็ทำการล็อกเลยนะครับ อ่า อ่านี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยก็ประกอบคืนนะ อ่า อ่าเดี๋ยวดูเรื่อยๆนะครับอยากข้ามนะครับแต่ข้ามจะไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวจะมาถามอีกนะครับอ่ะมาดูนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเจ้าตัวคาบูนะครับวิธีการปรับเซต เจ้านมหนูอากาศกับนมหนูน้ำมันนะครับของผมเนี่ยผมจะตั้งที่นมหนูอากาศสามสิบสองนะครับนมหนูน้ำมันเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่ะ มาดูกันต่ออันนี้เสร็จแล้วใน ในส่วนของคาบูนะครับ นี่นะครับ จุด อีกอันหนึ่งนะครับ อ่ะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ก็มันมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับแล้วก็แกะดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะใช้เข็มเดิมตัวนี้เนี่ยนมหนูน้ำมัน ตัวแบบนี้ที่ว่าเราใส่เมื่อกี้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย มันหนาแน่นอนนะครับเจ้าตัวน้ำเข็มนี้นะครับก็ ไปหาซื้อเจ้าตัวเข็ม ตัวนี้นะ อ่ะ จะเป็นเข็ม เคเหลี่ยมนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับมันจะเป็นรหัสนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่านี่นะครับ นี่มันจะเป็นรหัส เจ เจ เอช นะครับนี่นะครับ ก็มันจะมีร่องปรับสามล็อกนะครับก็เข้าไปดูเลยนะครับใน Shopee นะครับ ก็จะมีขายอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปหาพิกัดดูนะถ้าไปหาเจอนะครับก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับส่วนลิงก์เจ้าตัวเพื่อนๆจะสั่งคาบูเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้นะครับอ่าเข้าไปกดสั่งซื้อด้วยนะครับก็จะได้ช่วย ผมในด้านนี้ด้วยนะครับก็อ่ะนี่นะครับเข็มนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่ใช้นะครับอันที่จริงมันก็ใช้ได้อยู่นะครับมันก็เร่งติดมือเหมือนกันนะครับ นี่นี่ครับ ผมจะแนะนำอีกอันหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับ อันนี้เนี่ยเข็ม ดี ไอ วาย เลยนะครับเข็ม ผมทำเองนะครับนี่นะครับอ่า เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำเข็มด้วยนะครับอ่าอันนี้ มาปรับเซตคาบูนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เข็ม N-Pro เดิมๆนะครับนี่เข็มเคเหลี่ยมอันนี้เข็มที่ผมทำเองนะครับอ่าผมจะผสมนะครับสัดส่วนของเข็มเข็ม N-Pro กับเข็มเคเหลี่ยมนะครับอ่าดูนะครับ ผสมกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาสอนนะกันนะครับอ่า ส่วนอันนี้ผมก็จะมาใส่ก่อนนะครับอันที่จริงเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยใส่ได้กันทั้งคู่นะครับอ่า สังเกตว่าเข็มที่ซื้อมาเนี่ยร่องมันจะดีนะครับสวยนะครับอันนี้ของผมเองนะผมทำเองดูดูนะครับร่องไม่ไม่ดีเลยนะครับอ่านี่ดูจากหัวจุนี่ก็ดูออกอยู่นะครับ นี่นะครับอ่าหัวจุก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้รอยเหมือนโดน ตะไบนะครับนี่นะครับ อ่า ซึ่ง ผมทำมาจากเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ผมผมก็กำลังจะทำอีกอันหนึ่งนะครับนี่นะครับ หลอดอ่าเขาเรียกอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะมันนี่ไม่แน่ใจนะมันจะเป็นแท่งทองเหลืองนะครับหนาประมาณสามมิลนะครับนี่นะครับ อ่าแล้วก็เหลานะครับก็อันนี้ ผมจะมาใส่เข็มที่ผมทำนะครับนี่นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวปรับเสร็จกล้องแป๊บหนึ่งนะครับอ่า อ่านี่นะครับ อันนี้เข็มที่ผมทำเองนะครับก็จับใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ใส่เจ้าตัวตัวล็อกตัวนี้นะใส่ให้มันเข้าแบบนี้นะ อ่า อ่านี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับทีนี้ ก็เหลือไปประกอบที่คาบูนะครับอ่ามาดูนะครับ อันนี้ เราก็ พาคาบูมาประกอบนะครับก็ ใส่เจ้าตัวนี้นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งสายคันเร่งวิธีติดตั้งคาบูก็เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านะผมจะทิ้งไว้ตรงนี้นะหรือว่าใต้ใต้ใต้คลิปนี้นะก็เข้าไปลองดูนะใครอยากดูวิธีการติดตั้งนะ อ่ะอันนี้มาดูวิธีการจูนกันเลยนะ อ่ะนี่นะ ก็ หายากนะที่ว่ามีคนมาสอนแบบนี้นะมันก็มีนะแต่ว่ามันมันไม่ค่อยละเอียดนะอ่ะ มาดูนะ ของผมมันก็ไม่ได้ เป๊ะเวอร์ว่าเลยนะครับก็พอใช้ได้นะครับอ่ะก็มาดูก็แล้วกันนะ ก็จับใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ทำการล็อกเลยนะครับอันนี้ผมจะไม่ ข้ามคลิปเลยนะเพื่อจะได้ให้เข้าใจนะครับก็ พยายามดูให้จบก็แล้วกันนะครับจะได้เข้าใจนะครับอย่าข้ามนะครับ อ่ะนี่นะครับ ทีนี้ก็จะใส่น้ำมันแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะถอดสายนี้เพื่อดูดนะให้น้ำมันลงนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วน อันนี้เนี่ยหลังจากนี้เราจะพาไปจูนนะครับก่อนเราจะพาไปจูนเนี่ยเราก็ติดเครื่องให้มันเร่ง ให้มันเครื่องได้อุณหภูมิก่อนนะครับ อ่าเรา เราหมุนคันเร่งให้มันเร่งดูก่อนนะ อ่ะนี่นะครับ อ่ะขอดับเครื่องก่อนนะเราจะติดเครื่องให้มันสักห้านาทีนะให้มันวอร์มเครื่องนะให้มันเครื่องมันได้อุณหภูมินะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปจูนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอสตาร์ทเมื่อกี้ก่อนนะแบบเมื่อกี้นะสตาร์ทให้มันติดก่อนนะไม่ต้องไปจูนอะไรมากนะก็สกรูอากาศเนี่ยก็ปรับไว้ที่รอบครึ่งก่อนก็ได้นะครับอ่ะ แล้วก็ตั้งเร่งให้มันเครื่องเร่งครับอ่ะสตาร์ทแบบนี้นะ อ่ะแล้วก็ตั้งรอบให้มันสูงนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักห้านาทีแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปจูนนะ อ่ะนี่นะครับก็ เราก็มาที่ test ของเรานะครับอันนี้ก็ ปลอดบ้านคนครับก็จะไม่เสียงดังนะครับก็จะไม่รบกวนชาวบ้านนะครับก็อันนี้ ก็หลังจากที่ว่าเราไปเปลี่ยนเจ้าตัวนมหนูอากาศ กับนมหนูน้ำมันนะครับ เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะมาจูนนะครับก็ การใส่นมหนูอากาศกับนมนมหนูน้ำมันแล้วเนี่ยก็เราต้องมาจูนปรับน็อตเจ้าตัวตรง นมหนูเดินเบาตรงนี้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการปรับเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ผมจะสตาร์ทนะครับ ก็ฟังเสียงนะครับอ่ะ อ่ะนี่นะครับ ก็เพื่อนๆจะเร่งตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเร่งของผมเนี่ยผมจะเร่งที่คันเร่งนะครับ เราเร่งกรอคันเร่งนะครับ อ่ะนี่นะครับ เราหมุนปิดก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะดับเครื่องก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยเราเร่งแล้วก็ หมุนหมุนเปิดปิดหมุนปิดก่อนนะครับหมุนปิดก็หมุนไปทางขวานะครับหมุนปิดแล้วก็หมุนค่อยๆเปิดนะครับก็เปิดนี่หมุนทางซ้ายนะครับ เปิดค่อยๆเปิดนะครับจนเครื่องเนี่ยเร่ง ที่สุดนะครับก็หยุดตรงนั้นนะครับก็อันนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับเดี๋ยวมาดูคันเร่งนะครับว่ามันติดมือหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าดูดูคันเร่งให้ดีนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ ผม มาให้แนวทางประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปปรับจูนกับรถเพื่อนๆเอาเองนะครับว่า อ่านมหนูอากาศเบอร์เท่าไหร่ให้ที่เหมาะสมนะครับอันนี้ผมยืนที่นมหนูอากาศที่สามสิบสองนะครับนมหนูน้ำมันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็มันมีหลายปัจจัยนะครับก็ ก็ลองเอาไปปรับเซตดูก่อนนะครับถ้าไม่ได้ก็ ก็ลองพิมพ์ ที่คำถามนะครับใต้คอมเมนต์นะครับว่า เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับรถของเพื่อนๆนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาลองขับนะครับว่ามัน smooth ดู smooth หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมขับมือเดียวนะครับก็เอาแค่เบาๆก็แล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับก็ติดมือนะครับอ่าไม่ไม่วอดไม่วูบนะครับอ่า อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ให้ทริคอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้า นมหนูอากาศกับนมหนูเอาน้ำมันโอเคเนี่ยมันจะมีฟองเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเร่งให้ดูนะ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่เดินเบาปกติเลยนะครับ อันนี้เนี่ยคาบูของผมเนี่ยคาบูนานแล้วนะครับ มันมีลูกเร่งกับเสื้อตรงนี้เนี่ยมันรวมนะครับ มันก็มีอาการติดค้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนคันเร่งที่ผมทำคลิปที่แล้วเนี่ยก็ ไม่ไม่เร่งเองนะครับนี่นะ บิดซ้ายบิดขวานะครับ ไม่เร่งเองนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กับ รถเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยของผมนมหนูอากาศ สามสิบสองนะครับ แล้วก็นมหนูน้ำมันเนี่ย ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบนะครับ ก็ลองไปปรับเซตเอาเองนะครับว่า รถเพื่อนๆเนี่ยใช้เบอร์ประมาณไหนนะครับ แต่ว่าลองเอาของผมเป็นแนวทางก่อนก็แล้วกันนะครับ ส่วน ถ้าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยก็แล้วกันนะครับ นี่ฝนฝนก็ลองมาเทสให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ